สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ พลังงานอาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ด้วย ขอให้คุณนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ และดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ Energy นะคะ ในฝั่งของคุณก่อนนะคะ Energy ที่โดดเด่น แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของคุณในตอนนี้ค่ะ ชาวมีน The High Priestess ค่ะ เอ่อ Two of Swords ค่ะ Queen of Cups ค่ะ Five of Cups ค่ะ และ Five of Swords ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ อืม ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณค่อนข้างอยู่ในช่วงของเหมือนมีอารมณ์เหมือนดิ่งๆ หรือว่าอารมณ์ค่อนข้างขึ้นๆลงๆนะคะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ในช่วงของอืม การไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสาร แล้วเหมือนอาจจะมีการห่างๆกันไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ขึ้นๆลงๆของคุณก็คือบางครั้งคุณก็สามารถควบคุมนะความรู้สึกอารมณ์ต่างๆได้ดีนะคะ แต่ว่าในบางครั้งคุณก็ค่อนข้างแบบดิ่งอะค่ะ อารมณ์ดิ่งๆ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกับเอ่อคิดถึงเขา ซึ่งความห่างเนาะ สาเหตุของความห่างนะคะเอ่อในหน้าไพ่นะคะ มันน่าจะเกิดจากตัวคุณกับเขานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณคุย คุณกับเขาเนาะ เหมือนคุยกันนะคะ ไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เอ่อ บางท่านบางคู่อาจจะมีในลักษณะของการ เอ่อ ใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน เหมือนช่วงนี้พอคุยกันมันนิดนึง มันก็เหมือนกับกลายเป็นเหมือนชวนทะเลาะอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจะมีการทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เนี่ยมีไพ่พลังงานของห้าดาบขึ้นมาด้วย ก็คือน่าจะมีการเหมือนมีปากเสียงมีการทะเลาะกันแล้วนะคะ เอ่อ แล้วการทะเลาะเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับว่ามีคนคนหนึ่งอะค่ะ ที่แบบ เออ วางดาบเลย ทิ้งดาบเลย ก็คือเหมือนเดินออกไปเลยนะคะ ก็คืออาจจะแบบ อาจจะมีบางคนที่เหมือนกับ เหมือนขอเดินออกไปจากจากความสัมพันธ์หรือขอห่างกันไปในตอนนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของ มีการหลุดปากมาก็ได้นะคะว่าเออเราเลิกกันเถอะหรือตอนนี้เราอย่าเพิ่งคุยกันเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งทำให้อีกฝ่ายนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนกับช็อกอยู่เหมือนกันนะคะกับเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะคิดถึงเขาแล้วก็รู้สึกเหงาด้วยนะคะ อืมแล้วก็สำหรับตัวคุณนะคะคุณยังมีความรักนะคะให้กับเขาตัวเขาก็เนี่ยแบบเดียวกันก็จะมีความรักให้กับคุณนะคะซึ่งในความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะคุณค่อนข้างเป็นคนที่จะ อบอุ่นนะคะแล้วก็พยายามดูแลเอาใจใส่เขาเอาอกเอาใจเขานะคะมาโดยตลอดเลยในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะต้องมีการคิดการตัดสินใจนะคะซึ่งในการคิดการตัดสินใจเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของความรักนะคะให้คุณนะคะพยายามใช้เซนส์ของตัวเองนะคะแล้วก็ฟังความรู้สึกของตัวเองด้วยค่ะต่อไปนะคะเราไปดู energy นะคะในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะว่า ตอนนี้ energy ของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรค่ะ King of Cups ค่ะคนที่คุณดิวด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกค่ะมีพลังงานของ The Fool มีพลังงานของสิบถ้วยยังเป็นชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ มีพลังงานของ Ace of Cups ค่ะ และ มีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ สำหรับตัวเขานะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความ เหมือนเป็นคน อบอุ่นนะคะมีคนเป็นคนจิตใจดีนะคะด้วยพลังงานของธาตุน้ำถ้าเกิดมีอุปสรรคเนาะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของการงานอะไรต่างๆเขาก็จะพยายามแก้ไขนะคะเพื่อจะให้อุปสรรคต่างๆนะคะมันมันสามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเขาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการงานเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะสามารถฝ่าฟันไปได้นะคะแล้วก็ทำให้การงานของเขานะคะประสบความสำเร็จได้ด้วยถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความรักนะคะเขามีความรักให้กับคุณนะคะแล้วมันเป็นลักษณะคุณกับเขาอ่ะมันเป็นไพ่คู่ด้วยนะคะมันแสดงถึงความเป็นคู่เพราะว่าคุณได้ Queen of Cups เขาได้ King of Cups มันเป็นคนที่เป็นคู่กันค่ะที่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันนะคะคลิกกันได้เป็นอย่างดีแล้วทั้งสองเนี่ยก็มีความรักให้แก่กันด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนาะเลยทำให้อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกันแต่ว่าตัวเขานะคะเขามี energy ของการเริ่มต้นคือเขาอยากจะเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเนี่ยเขาเนี่ยถือถ้วยแล้วถือถ้วยแล้วนะคะอยากจะไปมอบนะคะความรักให้กับคุณนะคะอยากจะเริ่มต้นนะคะกับคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขานะคะยังรู้สึกว่า เขารู้สึกค่ะว่าคุณน่ะเป็นเปรียบเสมือนครอบครัวของเขา หรือว่าที่เขาเขากับคุณอาจจะมีการ วางแผนอนาคตหรือตัวเขาก็ได้นะคะ วางแผนอนาคต ของคุณกับเขาไว้แล้วว่าอยากจะให้เป็นครอบครัวนะคะที่มีความสุขกันนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งพ่อแม่ลูกเลยนะคะ แล้วก็เขาอยากจะเริ่มต้นแล้วก็เนี่ยเขาอยากจะ กลับมานะคะ น่าจะอยากมาเคลียร์กันเคลียร์ใจกับคุณนะคะ แล้วก็ในบางท่านนะอาจจะเป็นไปได้เลยนะคะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปไปสู่ในเรื่องของการมั่นหมายหรือว่าการแต่งงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะในฝั่งของเขา แล้วก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสถานการณ์นะคะ ภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ ภาพรวมนะคะ แล้วก็แนวโน้มได้พลังงานหลักนะคะของ The Hangman นะคะ ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ความรักที่อาจจะยังค่อนข้างนิ่งๆอยู่ อาจจะยังไม่มีใคร take action นะคะ แล้วด้วยตัวคุณเองคุณก็ได้พลังงานของสี่ดาบด้วยนะคะ ก็คือคุณก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของเอ่อการ เหมือนมีปากเสียงกันจริงๆนะคะ มีการทะเลาะกันอาจจะมีการทะเลาะกันดุเดือดเลยนะคะ ด้วยพลังงานของ Knight of Swords แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อาจจะมีคนที่เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเอง อาจจะเอาใจตัวเอาแต่ใจตัวเองนิดๆได้นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ย ระหว่างที่มีปากเสียงกันอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะมีการงอนง้อกันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายอะค่ะอาจจะไม่ยอมคืนดีหรือว่ายังค่อนข้างที่จะปิดใจอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันเลยทำให้สถานการณ์นี้เนาะที่ผ่านมาพอมันมีในเรื่องของปากเสียงมีความขัดแย้งกันนะคะ ก็มีคนที่ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ นอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ มีความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้น แล้วก็มันก็ส่งผลมาให้พอมีความขัดแย้งกันนะคะ ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ไม่รับในการง้ออะไรต่างๆ ก็เลยทำให้อีกฝ่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเศร้าอะค่ะ แล้วก็เสียใจนะคะ แล้วก็คิดถึงนะคะ อีกฝ่ายมากๆเลย เพราะว่ายังมองถ้วยสามใบอยู่นะคะ ก็ค่อนข้างคิดถึงเขาแล้วก็เหงาด้วยนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ได้ไพ่ Strength นะคะ ซึ่งมันยังเป็นในลักษณะ energy ของความคิดถึงนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะต่างคิดถึงกันนะคะ แต่ด้วยตัวเขานะคะ ไพ่ของตัวเขาเนี่ยได้ไพ่ Page of Wands มันแสดงถึงการเริ่มต้นนะคะ แล้วตัวไพ่ แนวโน้มหรือบทสรุปเนี่ยค่ะของสถานการณ์เนี้ยได้ไพ่แปดคทาแบงค์มองว่าอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่จะมีการติดต่อเนาะทักคุณเข้ามาก่อนนะคะทักเพราะว่าเขาอยากเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาอาจจะทักขึ้นมาโดยทักคุณมาโดยที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะเป็นการทักติดต่อมาอย่างกระทันหันเลยแล้วถ้ามองนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องเฉพาะของความคิดถึงอย่างเดียวแบงค์มองว่าทั้งตัวคุณและเขาอะค่ะ แนวโน้มในอนาคตถ้ามีการกลับมาเคลียร์ใจกันแล้วนะคะคืนดีกันแล้วแบงค์มองว่า ทั้งสองคนนะคะจะพยายามปรับตัวค่ะ ปรับตัวเข้าหากันนะคะพยายามเหมือนกับใช้ความอ่อนโยนเนาะนะคะเอ่อเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วไพ่ใบนี้มันก็เป็นความหวังความความหวังของคุณด้วยนะคะคุณก็อยากที่จะเหมือนกับ balance ความสัมพันธ์นี้ให้ทั้งสองคนเนี่ยนะคะปรับตัวเข้าหากันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะให้มันเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะต่อไปนะคะเราไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะว่าตอนนี้นะคะถ้าเขาฝากข้อความมาบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะชาวมีน เขาอยากจะบอกว่าเขารู้นะคะว่าเขาเพิกเฉยนะคะต่อความเจ็บปวดของคุณค่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าคุณนะคะคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะในชีวิตเขา เขารักคุณค่ะ และ เขาจะรอนะคะสัญญาณนะคะจากคุณนะคะอาจจะรอให้คุณทักไปก่อนก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะเขารู้สึกว่าคุณนะคะทิ้งเขาไว้ข้างหลังนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงที่ห่างกันเนาะเขาเอ่อมีความคิดถึงคุณมากๆนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะมาสื่อสารบอกนะคะว่าสถานการณ์นะคะ ความรักในอนาคตเนี่ยนะคะในช่วงสามเดือนนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไรค่ะขอทราบสถานการณ์ความรักของชาวมีนนะคะในช่วงสามเดือนจากนี้ค่ะ King of Cups ค่ะ Nine of Nine of Pentacles และ Temperance ค่ะอืม สำหรับ สถานการณ์ในอนาคตเนี่ยนะคะความรักนะคะ King of Cups นะคะขึ้นในพลังงาน Energy ของเขาด้วยถ้ามองจากหน้าไพ่เลยนะคะ เขาจะ หลังจากที่ห่างกันไปเนี่ยค่ะไม่ได้พูดคุยกันเขาจะขอกลับมา มาทักมาติดต่อคุณมานะคะ จะกลับมาขอเคลียร์ใจนะคะ มาเคลียร์ปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วคุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นแล้วนะคะ คุณก็จะพยายามนะคะที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ให้มันแบบพัฒนาให้มันคงอยู่ต่อไปเนาะ ทั้งสองคนน่ะจะพยายามปรับตัวเข้าหากันจริงๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำนะคะกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำนะคะจากไพ่ Oracle ให้กับชาวมีนค่ะ Long distance relationship ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นในลักษณะของคุณกับเขาเนาะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลนะคะ น่าจะอยู่ห่างไกลกัน ซึ่งมันทำให้มีคนคนหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่ที่จะเหงา แล้วก็เนื่องจากมันเป็นความสัมพันธ์แบบรักระยะไกลเนาะ มันก็ต้องอาศัยเหมือนกับ ความอดทนนะคะ ไพ่อาจจะอยากมาแนะนำคุณนะคะว่าให้มีความเชื่อใจกันนะคะ มีความไว้วางใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงที่คุณกับเขาเนาะเหมือนกับอาจจะยังห่างกันยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ มีคนที่เหงาแหละก็ขอให้คุณอาจจะอย่าให้ความเหงานะคะ มาทำให้คุณแบบ อารมณ์แบบดิ่งหรือดาวมากขึ้นไพ่อาจจะอยากมาแนะนำว่าให้คุณนะคะ อย่าทำตัวเองให้เหงา อาจจะให้ไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าครอบครัว support นะคะ คุณจะได้เหมือนกับ มีกำลังใจนะมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่นะคะ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ Worth waiting for นะคะ อ่า make the effort อืม ไพ่นะคะ อยากจะมาบอกว่าเอ่อมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ก็คือช่วงนี้นะคะ ให้มันเป็นช่วงเวลาของจักรวาลนะคะ ได้ทำงานนะคะ แบงค์ว่าไพ่อยากจะมาสื่อสารบอกว่าช่วงที่ห่างกันเนาะให้คุณรอนะคะ ตอนนี้ให้จักรวาลเป็นผู้ทำหน้าที่ของเขา จักรวาลจะกำหนดช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมนะคะ ให้กับคุณเอง แล้วการรอคอยเนี่ยค่ะ มันจะมีความคุ้มค่านะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะ มันจะมีสิ่งดีๆนะคะ มาหาคุณ แล้วก็ไพ่นะคะมาบอกนะคะว่า พยายามนะคะ ก็คือความรักนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันต้องอาศัยเหมือนความพยายาม พยายามตรงนี้น่าแบงค์ว่ามองว่าไพ่น่าจะอยากบอกว่า คุณกลับมาคืนดีกันนะคะ ก็ให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ พยายามเนาะปรับตัวนะคะ แล้วก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันแบบพัฒนาต่อไปค่ะ ในทางที่ดีค่ะ แล้วก็ขอข้อคิดนะคะ ให้กับชาวมีนค่ะ ในเรื่องของความรักว่าตอนนี้นะคะ ชาวมีนควรทำอย่างไรดีค่ะ อืม จงเชื่อมั่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่อนข้างสอดคล้องกับ ดี วาย เลยนะคะ แล้วก็คำตอบคือใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไพ่ดอกไม้มาสื่อสารว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ดี วาย นะคะ ดี วาย จะจัดสรรสิ่งที่ดีและช่วงเวลาที่เหมาะมาให้คุณเองให้คุณรอก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรที่อยู่ในใจของชาวมีนนะคะ ไพ่ก็มาบอกว่าคำตอบคือใช่ค่ะ ซึ่งชาวมีนจะเป็นคนรู้ดีที่สุดนะคะ กับคำถามที่อยู่ในใจของชาวมีนในตอนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่อง พร้อมกับให้คำแนะนำนะคะ ก็ขออวยพรทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินด้วยค่ะ และมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ